รถกระบะยอดฮิตสายแต่งสายซิ่งไม่ควรพลาดกับ All New D-Max Space Cab สวัสดีค่ะ น้องสาวค่ะ และที่นี่ค่ะเสรีไทยรถสวยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะได้พบกับเจ้าคันนี้เลยค่ะ All New D-MAX Spec Cab ค่ะ สองจุดห้า S ปี สองพันสิบห้า นะคะ ที่มาพร้อมกับล้อแม็กแต่ง ที อี สามสิบเจ็ด นะคะ และมาพร้อมกับยางใหม่แกะกล่องมาเลยทีเดียวค่ะ ราคาออกห้างนั้นนะคะ อยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาทค่ะ แต่วันนี้ค่ะ น้องสาวจัดราคาพิเศษมาให้เพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สายแต่งสายซิ่ง เดี๋ยวตามน้องสาวไปชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะสำหรับเจ้า All New D-Max คันนี้นะคะ สีเดิมโรงงานเลยค่ะ เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็นะคะ มาดูในส่วนแรกกันก่อนค่ะสำหรับกระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ พร้อมกับตรงกลางนะสะดุดตามากๆเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวหนังสือสีแดง Isuzu ที่มาพร้อมกับพื้นสีแดงเห็นเด่นชัดมากนะคะ แล้วยังมีนะคะตัดขอบนะคะ เป็นโครเมียมในส่วนของฝากระโปรงรถด้านบนดูสวยมากเลยทีเดียว มาต่อในส่วนของไฟกันบ้างนะคะสำหรับไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นไฟ multi-reflector นะ ตัวนี้นะดวงกลมโตนะคะ โคมไฟก็ดู เขาเรียกว่าดูใสนะคะ มากๆเลยทีเดียวนะคะ ถัดลงไปด้านล่างกันต่อค่ะ สำหรับด้านล่างสำหรับท่านใดที่อยากจะเติมในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ก็สามารถที่จะใส่ลงไปได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ก็ดูรวมๆแล้วสำหรับห้องเครื่องนะคะ ก็สะอาดค่ะ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องนะคะ ไหลเยิ้มอยู่ภายในห้องเครื่องนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวน็อตนะคะ ก็ไม่มีรอยขยับนะคะ ในส่วนของคานนะคะ ก็คานเดิมค่ะ รูกลมยังอยู่เม็ดอาร์คนะคะ ยังอยู่ครบเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจนะคะ ก็ไม่มีรอยถอดนะหรือรอยขยับนะคะ สำหรับเจ้า All New D-Max คันนี้นะ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ ดี ดี ไอ สองจุดห้า เอส ค่ะ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับเจ้า D-Max All New คันนี้ค่ะ ถูกตกแต่งมาด้วย Mac ที อี สามสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ขอบล้อ สิบแปด นิ้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางนะ เป็นยางใหม่แกะกล่องพร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะนะคะ เลื่อนถัดไปด้านบนนะคะ ก็จะมีเป็นไฟเลี้ยวสีส้มนะคะ ในแนวเดียวกันก็จะมี ตัวหนังสือ Space Cab สีแดงค่ะ ที่ตัดกับสีตัวรถดูแล้วเด่นชัดมากๆนะคะ เลื่อนถัดไปนะคะ ก็จะเป็นมือจับนะคะที่เป็นโครเมียมให้อีกด้วย ในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะสำหรับด้านท้ายค่ะ ก็เป็นฝาท้ายเดิมโรงงานนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวหนังสือนะ Isuzu D-Max และนะคะ ระบุเครื่องยนต์ค่ะ ด้านขวาก็เป็น ดี ดี ไอ นั่นเองนะคะ แล้วก็เพิ่มความลงตัวอีกหนึ่งอย่างค่ะ ด้วยมือดึงที่เป็นโครเมียมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะสำหรับภายในก็จะเป็นสีดำนะคะดำหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะนะคะ ตัวคอนโซลแผงประตูค่ะ เป็นสีดำหมดเลยนะ เรียกว่าคลาสสิกมากๆนะคะ แล้วก็ง่ายต่อการดูแลและบำรุงรักษาเป็นอย่างมากนะคะ ดูส่วนแรกกันก่อนดีกว่าค่ะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบ central lock นะ ตัวนี้กระจกนะคะ เลื่อนขึ้นลงไฟฟ้าแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของภายในกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็นะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของไมล์ก่อนก็ได้ค่ะสำหรับไมล์นะคะ ไมล์น้อยมากๆเลยค่ะ เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ โอ้โห รีบจับจองกันเลยนะคะ เลื่อนถัดไปในส่วนของเครื่องเสียงนะ ตัวนี้ก็เป็นนะคะวิทยุ เอฟ เอ็ม ได้หมดเลยนะคะ ถัดลงมาอีกนิดนึงค่ะ ในส่วนของแอร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์แอร์มือหมุนนั่นเองก็สามารถปรับระดับได้ตามความชอบเลยค่ะ เลื่อนถัดมาในส่วนของเกียร์นะคะ ตัวนี้เป็น manual นะคะ หรือเกียร์ธรรมดาแบบ ห้า speed นั่นเองนะคะ แล้วก็คันนี้เป็น Space Cab นะ สามารถนะคะที่จะนะคะเปิดนะคะในส่วนของช่อง cab ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ตัวเบาะนะ ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะคู่หน้านะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าค่ะ แต่ในส่วนของ cab นะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะ ก็เรียกว่านะคะลงตัวมากๆค่ะ กับ All New D-Max Space Cab อยากเป็นเจ้าของเจ้ากระบะคันนี้กันแล้วใช่ไหมคะ น้องสาวย้ำสเปคกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ All New D-Max Space Cab สองจุดห้า S ปี สองพันสิบห้า นะคะ ที่จัดมาพร้อม Mac ที อี สามสิบเจ็ด และยางใหม่แกะกล่องค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสอ หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รีบโทรหาน้องสาวเลยค่ะ เพื่อรับสิทธิพิเศษผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หนึ่ง ปีค่ะ บริการช่วยเหลือนาน หนึ่ง ปีจาก จี พี เอส ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี หนึ่ง ปีนะคะ ทั้งหมดนี้ให้ไปหมดเลยค่ะ รีบโทรหาน้องสาวก่อนใครค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า เก้า เก้า ห้า นะคะ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า เก้า เก้า ห้า ค่ะ และอย่าลืมกดติดตามน้องสาวไว้ด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าน้องสาวจะมารีวิวรุ่นไหนให้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ